โอ้ โอ้ โอ้ลื่น โอ้ อุ้ย ลื่นแล้ววะเนี่ย งานเข้าบูมยาวแล้ววะเนี่ย โอ้งานเข้าบูมยาวแล้วพี่น้อง ลื่น เรียบร้อยแล้วบูมยาวมาเนี่ย18 เมตร โอ้ โอ้ ยิ่งจมไปเรื่อยแล้วบัดเนี่ย โอ้เอาไงน้องบัดเนี่ย อุ้ย ขึ้นไม่ได้พี่น้องบูมยาว งานเข้าแล้วบัดเนี่ยตั้งหลักใหม่ก่อน โอ้ยเสียวจง โอ้งานเข้าเลย ลื่นขี้เลนครับ ขึ้นไม่ได้
ต้องขุดดินดีไปลอง
งานเข้าแล้วเนี่ยลื่นแรงครับจมท้ายแล้ว สุดๆงาน
แหกมันลื่นด้วยนะ
ลื่นครับเมื่อกี้ขึ้นไม่ได้มาลุ้นกันอีกที จะขึ้นได้ไหม โอ้ เสียวจมเลย นี่ครับ เจ้าบูมยาวครับ SK 210ครับ Super XM 18 เมตร นี่กำลังจะขึ้นใหม่ โอ้โห ลงลุยบ่อเลนพี่น้องเอ้ยบ่อเลนเก่าครับ เห็นเลยเสียว มาลุ้นกันอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องจะขึ้นได้ไหม เปิดหน้าดินแล้วเนาะ น่าจะขึ้นได้ครับรอบนี้มาลุ้นกันเอาความชัวร์ครับพี่น้อง ดีนะดินยังแข็งครับตรงกลางอ่ะ เอา มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย เนี่ยดูสภาพครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้ จะขึ้นได้ไหมพี่น้อง มาแล้ว โอ้ยขึ้นได้แล้วพี่น้องเอ้ย ลื่นครับเมื่อกี้เนี่ย โอ้ย เอาความชัวร์เจ้าบูมยาว รอดแล้ว รอดแล้วรอดแล้วอาการนี้ ขึ้นได้ไหม โอ้ โอ้ย นู่ ยาวมันใหญ่ครับ ลุ้นกันเกือบขึ้นไม่ได้เมื่อกี้เนี่ย ลุ้นระทึกครับมันใหญ่เนาะจมมาลำบากเลย มันยากครับ มันใหญ่มันหนัก กลับตัวแล้ว เดี๋ยวยกโมบายกัน เอา สุดๆครับ เกือบไม่รอด โอเค เดี๋ยวมาดูการยกบาเนี่ยสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ